นี่เลยค่ะ ของแท้แบบสดๆนี่คือรวงข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ
อ่ะ
เห็นไหมเม็ดก็จะเป็นสีออกม่วงๆ
อืม
คือถ้าอยู่ในทุ่งนาเจ๊จะเห็นแบบสุดลูกหูลูกตาก็จะเป็นสีม่วงๆดำๆ
ออกดำดำ
คือเป็นแบบนี้หมดเลยอ่ะ
เออ
ก็จะแปลกตาจากที่เราเคยเห็นเพราะจะแบบวิ่งไปถึงปุ๊บพอเห็นอาหารมาดูอีกทีหนึ่งอย่างเงี้ย
เอ๊ะเข้าอะไร
อืมเอออยากรู้อยากรู้อยากรู้
ใช่ใช่ ใช่บ้านเจ๊มีไหมปลูกไหมคะข้าวไรซ์เบอร์รี่
บ้านเจ๊ยังปลูกไม่ได้ค่ะเนื่องจากว่าน้ำไม่พอไรซ์เบอร์รี่ชอบน้ำนิดนึงน้ำต้องน้ำต้องมากพอสมควรใช่
อ๋อ มีน้ำหน่อย อืมอืมอืม
ทั้งทั้งตอนปลูกแล้วก็ตอนหุงนะต้องบอกก่อน
ใช่หุงก็ต้องใช้น้ำเยอะ
อ่า ทั้งตอนปลูกและตอนหุงค่ะ
เมื่อก่อนเรายังไม่รู้จักไรซ์เบอร์รี่ทุ่งนาของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าพอจะสุกก็ทุ่งรวงทอง
อ่
เหลือง
สุก
า
อ่ะ
เป็นสีทอง
อ่
อืม
ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้ก็เป็นทุ่งม่วง
า
ทุ่งไรซ์เบอร์รี่
ทุ่งม่วง
ทุ่งสีดำๆเปลี่ยนเป็น
เออ
อืม
สีดำมีคุณค่าของดำมันดีมันมีคุณค่าอย่างนี้ล่ะคะ
อืม มีคุณค่า จ้า โถจะบอกทั้งหมดทั้งปวงคือของดำมันดีอย่างนี้นี่เอง
ที่พูดมาทั้งหมดจะวนมาประโยคนี้
โถโถโถเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้วันนี้หนูจะพาไปดูทรัพย์ในดินอันทรงคุณค่าอย่างข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ค่ะเป็นผลผลิตจากท้องไร่ท้องนาถึงอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นเลยที่นั่นอบอวลไปด้วยความรักยังไงตามไปดูเลยค่ะ
ช่วงนี้เดินทางมาต่างจังหวัดนะครับเราก็จะเห็นทุ่งนาเหลืองอร่ามสองข้างทางเลยนะครับยิ่งมาแถบอีสานด้วยแล้วก็เกษตรกรเขาก็เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วและที่นี่ยังใช้วิถีชีวิตแบบเดิมๆอยู่นะครับอย่างเช่นการลงแขกเกี่ยวข้าวแต่เดี๋ยวนี้นะครับทุ่งนาที่บ้านฝางพัฒนาเขาเป็นทุ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่สีดำแบบนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูทุ่งข้าวไรซ์เบอร์รี่ของพี่ไพรชาวนามือใหม่กับการปลูกไรซ์เบอร์รี่เป็นครั้งแรกกันนะครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่ในอาณาจักรของพี่ไพรค่ะเรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกอย่างมีหมดที่นี่
นี่นี่เริ่มเม็ดเริ่มแห้งแล้วครับนี่ครับเกี่ยวได้แล้วครับนี่
อย่างนี้อย่างนี้รวงมันอ้วนดีจริงๆเลยอะ
ครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่เคยเห็นนาข้าวชนิดนี้เพิ่งเอามาทำครั้งแรกครับ
ก่อนหน้านี้คือพี่ไพรไม่ได้เป็นชาวนาเลย
ครับไม่ได้ทำนามาสิบกว่าปีแล้วครับ
แล้วทำไมถึงเริ่มมาทำอาชีพเป็นชาวนา
ถ้าเรามีที่ไว้สักหนึ่งแปลงไว้ทำอยู่ทำกินถึงเราไม่มีเงินเราก็คงจะพออยู่ได้
อืม พี่ไพไปเรียนรู้วิธีการพวกนี้มาจากไหน
จากการไปดูงานโครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัศน์ครับผมเป็นผู้แนะนำ ริเริ่มให้ผมได้ทำมา
ต้องบอกว่าพี่ไพรเนี่ยนะครับแขวนเคียวเลิกทำนามากว่า สิบ ปีแล้วนะครับแต่เมื่อมีโครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดย InTouch เป็นโครงการที่เน้นให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้มีความรู้ในเรื่องการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่แบบไม่ใช้สารเคมีครับซึ่งเป็นการช่วยลดต้นทุนในการทำนาแล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วยนะครับปัจจุบันนี้มีพี่น้องชาวนาบ้านฝางพัฒนาเข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบห้า ครอบครัวแล้วทำให้ปีนี้มีข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เก็บไว้ในยุ้งข้าวหรือว่าที่ชาวอีสานเรียกว่าเล้าข้าวนะครับซึ่งในนี้นะครับก็จะมีทั้งเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้ปลูกในฤดูต่อไปรวมถึงข้าวที่ปั่นเอาไปขายเป็นรายได้ให้กับครอบครัวด้วยแหละครับ
ในยุ้งข้าวของพี่นี่มีไรซ์เบอร์รี่ด้วยใช่ไหมคะ
ก็มีไรเบอรี่ด้วยนะครับจากการ ส่งเสริมปลูกข้าวเพื่อ สุขภาพของอินทัศน์นะครับคือส่งเสริมในด้านว่าให้ความรู้ในด้านการงดการใช้เคมีทั้งหมดมาสอนว่าเราจะลดสารเคมียังไงแล้วเราจะใช้ สิ่งที่เรามีอยู่โดยธรรมชาตินี้ยังไง โดยไม่ต้องหันไปพึ่งสารเคมีครับพอหันมาใช้ตรงนี้ก็ลดต้นทุนลง
ค่ะ
ไร่ละเป็นพันเลยนะครับ
แต่ก่อนนั้นคือพี่พลใช้สารเคมีในการปลูกข้าว
ครับผมใช้สารเคมีในการปลูกข้าวเพื่อ อยากได้มากอยากได้เยอะ
อยากให้มันออกเยอะๆ
ครับผมแล้วก็มักง่ายแล้วก็คาดไม่ถึงว่ามันอันตรายจะตามมาช่วงนี้ข้าวกำลังเก็บเกี่ยวพอดีนะครับแล้วผมอยากจะชวนคุณรถเมย์ไปดูที่ลานวัดนะฮะ กำลังกำลังจะนวดข้าวพอดี
เรามากันที่ลานวัดพัฒนาศรีลาครับเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักของหมู่บ้านนั่นก็คือเยือนถิ่นกินข้าวใหม่กับโครงการปลูกข้าวเพื่อสุขภาพโดยอินทัชนะครับที่นี่จะเป็นลานกิจกรรมที่ชาวบ้านมารวมตัวกันหลังฤดูทำนาครับฝ่ายชายก็จะนวดข้าวไปฟาดข้าวไปเพื่อเอาเมล็ดข้าวเนี่ยออกมาจากรวงแล้วฝ่ายหญิงก็จะนำเมล็ดข้าวมาตำกระเทาะเปลือกออกแล้วก็มาฝัดข้าวแบบนี้นะครับซึ่งที่นี่เขายังดำเนินวิถีชีวิตแบบเดิมๆเหมือนครั้งสมัยรุ่นปู่รุ่นย่านั่นเองแหละครับ
ฝัดข้าวอันนี้เพื่อจะเอาให้เปลือกเนี่ย
กระเทาะจนกว่ามันจะไม่มี
ไม่มีเปลือกข้างนอกออกแล้วจนเหลือเป็นข้าวนี่แหละ หลายรอบกว่าจะได้นะแม่นะกว่าจะได้ข้าวสาร มาให้เรากินได้เนี่ย นานด้วย
ลำบากมาก
ลำบากมากเนาะ
อาจ้าพอฝัดข้าวเสร็จนะฮะก็หุงกินกันใหม่ๆสดๆเลยละฮะดูสิครับเมล็ดข้าวเนี่ยเรียงสวยสีสันน่ากินแถมยังอุดมไปด้วยคุณประโยชน์แล้วก็กินกับอาหารพื้นบ้านอย่างผักน้ำพริกเนี่ยอุ้ยบันรัสแมนเตนจริงๆคุณผู้ชม
นี่เลยค่ะข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะนี่เลย หอมมากเลยที่สำคัญนะมันดีต่อสุขภาพมากด้วยค่ะและยิ่งถ้ากินกับแบบว่าปลาแบบนี้อยู่ในไร่อยู่ในนาของเราเนี่ยแหละส้มตำตำบักหุงโอ้ยอย่างนี้แหละมันใช่เลยข้าวต้มมัดนี่ทำมาจากไรซ์เบอร์รี่เหมือนกันเหรอคะ
ครับข้าวต้มหัวงอกที่ว่าหัวงอกเพราะว่าใส่ มะพร้าว
อ๋อเลยต้องเรียกข้าวต้มหัวงอก
ครับข้าวต้ม
ดีมากเลยอ่ะ
คุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตแบบชาวนาแท้ๆแถมยังได้ความรู้เรื่องการเกษตรแบบปลอดสารพิษแล้วก็ได้อิ่มแบบน้องรถเมย์ก็ลองมาเที่ยวแบบน้องรถเมย์กันได้เลยนะครับพี่น้องชาวบ้านฝางพัฒนาอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นทุกคนเนี่ยเขายินดีต้อนรับเด้อครับเด้อ
ตลาดสดสนามเป้าเย้ นี่เลย
หอมไหมหอมไหม
หนูจะบอกว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่มันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะเจ๊ลองชิม
โหหอมอยากเอากะทิราดจังเลย
บอกจริง
ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำ
กินขนม
เอาไว้แบบว่าบำรุงสมองเพราะว่ามันมีโอเมก้าทรีเยอะเจ๊เคยได้ยินปกติมันต้องอยู่ในปลาทะเลน้ำลึกใช่ปะคะไม่เลยแต่จริงๆเนี่ยในข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่มีด้วยนะคะ
มีโอเมก้าทรี
มีโอเมก้าทรีด้วยที่สำคัญนะมันปลูกแบบว่าไร้สารพิษอะพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนน่ะไม่ชอบกินข้าวกล้องหนูเคยได้ยินมาเลยแล้วก็แบบพอมาให้กินข้าวอย่างนี้ทุกคนไม่ยอมกิน
ใช่มัน
ต้องผสมหนูว่าต้องผสมรวมกันนิดนึงค่อยๆทีละนิด
ที่บ้านเจ๊ตอนแรกก็ฝึกผสม
ใช่ปะคะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องผสมแล้วได้หมดเลยเรามีเก้ากล่องอยากจะมอบให้กับ แฟนรายการตลาดสดสนามเป้าเดี๋ยวนี้ตอนนี้
เดี๋ยวนี้เลย
ได้งั้นโทรมาเลยค่ะเก้าสายแรกนะคะเจ๊ยกให้ไปเลยส่วนเจ๊นั้นจะไม่ยุ่งเลยนะคะในเก้ากล่องนี้เพราะเจ๊จะไปกินที่ขอนแก่น อิจฉาหมวยเล็กอ่ะได้ไปเออไปทั้งทุ่งนาไปกินปลาสดๆริมเถียงนาตายเนียนมากนะยะหล่อน
ปลาตกมาปั๊บหนูปิ้งปั๊บปั๊บปั๊บกิน
ซาซิมิเลยสิ
ไปเถอะไปขอนแก่นก็เลยไป
ไปงั้นไปงั้นวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ
มันไม่เป็นตัวเหรอ เราเราเราหุงเป็นตัวแบบนี้นะ
น้ำมันเยอะไป อันนี้น้ำมันเยอะ เยอะกว่าน้ำเยอะไปนิดนึงหนูว่ามันไม่กลืน
มันมีรสของมันแล้วอ่ะ รสมันเยอะไปหน่อย
วันนั้นหนู
โพลิพัทจัดให้